บันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกซีซั่นที่2ตอนที่ 12บางทีทุกส่วนบนภูเขาลูกนี้คงเป็นเขตแดนของดราก้อนลอร์ดรอบๆจึงไม่มีวี่แววของสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่อยู่เลยซึ่งจากผลกระทบนั้นทำให้มีสัตว์ตัวเล็กๆและสัตว์กินพืชอยู่เป็นจำนวนมากคงเพราะพวกสัตว์ป่าไม่เคยได้เห็นคนมาก่อนต่อให้อาเลียนแหวกป่าเข้าไปพวกมันก็ไม่วิ่งหนีแตกฮือแต่กลับก้มลงกินหญ้าอย่างเอื่อยเฉื่อยอยู่ใกล้ๆหญิงสาวยิงเวทมนต์ก้อนกรวดใส่พวกสัตว์เล็กๆอย่างกระต่ายที่เจอเป็นบางครั้งแต่เนื่องจากเป้าหมายมีขนาดเล็กและว่องไวพอกระต่ายที่ตั้งหน้าตั้งตาขุดดินได้ยินเสียงดังมันจึงแตกตื่นตกใจจนเผ่นหนีกระเจิดกระเจิงไปอย่างรวดเร็วถ้าล่าสัตว์ใหญ่ที่นี่กว่าจะได้กินคงนานเกินไปแถมข้าก็ไม่ถนัดล่าสัตว์ตัวเล็กๆที่ยังไม่โตเต็มวัยด้วยเนี่ยสิหรือจะหาพวกพืชป่ากับผลไม้เหมือนที่เคยทำเป็นประจำตอนล่าสัตว์อสูรดีนะอาเรียนบ่นพึมพำกับตนเองเช่นนั้นเธอเดินไปข้างหน้าพางบ่นคนเดียวอยู่ในป่าขณะมองหาผักซึ่งเธอมักจะเก็บมาประจำสมัยล่าสัตว์อสูรอยู่แถวหมู่บ้านในป่าใหญ่แคนาดาอย่าว่าแต่มนุษย์เลยภายในป่านี้แม้แต่พวกเอลฟ์ก็ยังไม่มีอาศัยอยู่ดังนั้นมันจึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชป่าและผลไม้ที่สามารถกินได้เพียงไม่นานถุงกระสอบที่เธอติดตัวมาก็เต็มไปด้วยพืชผักในปริมาณที่กินได้ 2-3 วันเลยทีเดียวเท่านี้ก็คงพอแล้วละมั้งอาเรียนบอกกับตนเองเช่นนั้นหลังหลุดเสียงพึมพำสั้นๆเหมือนพ่นลมหายใจดาร์กเอลสาวก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจให้กับของที่ตนหามาได้ก่อนจะกลับไปยังยอดเขาเมื่อเข้าไปในห้องซึ่งเป็นห้องครัวของซากศาลเจ้าก็ได้พบว่าจิโยเมะจัดการค้นหาภายในห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วและกำลังสำแดงเวทมนต์พูดสายวาลีเล่นกับปงตะอยู่ข้างๆอาร์คที่กำลังนอนหลับอยู่ผีเสื้อซึ่งสร้างจากน้ำบินวนรอบตัวปงตะราวกับมีชีวิตจริงๆจิ้งจอกขนปุยสายหางพลางวิ่งวนไปมาเพื่อไล่จับมันกลับมาแล้วข้างในบ้านเป็นยังไงบ้างจิโยเมะจังพอจะมีอะไรที่ใช้ได้บ้างไหมดาร์กเอลสาวกล่าวถามเธอวางข้าวของที่พาดไหลอยู่ลงบนพื้นแล้วนั่งลงข้างจิโยเมะเด็กสาวทำให้ผีเสื้อน้ำที่ตนควบคุมอยู่หายวับไปในพริบตาก่อนจะนำของที่คล้ายอัญมณีรูปทรงสี่เหลี่ยมเข้าหลามตัดและทอประกายแสงสีลุ้งออกมาจากกระเป๋าหน้าอกของชุดนินจายื่นให้กับอาเรียนดู มันถูกทิ้งไว้ในห้องลับด้านในของซากศาลเจ้าค่ะเป็นหนึ่งในสมบัติหายากที่ตกทอดกันมาในตระกูลจินชินจิโยเมะบอกเช่นนั้นอาเรียนจึงบอกว่าพลอยสวยมากเลยนะนี่เป็นอุปกรณ์เวทมนต์งั้นเหรออาเรียนที่กล่าวถามจ้องมองอัญมณีที่เปล่งแสงละลานตาเมื่อสัมผัสได้ถึงตะกอนของพลังเวทที่ตกค้างอยู่ในหินสีลุงซึ่งกระพริบเป็นประกายวิบวับจิโยเมะก็พยักหน้าเบาๆให้กับคำถามนั้นดวงตาสีฟ้าหันไปทางดาร์กเอลสาวก่อนจะบอกว่าสมกับที่เป็นเผ่าเอลจริงๆเลยนะคะนี่เรียกว่าผลึกภูตแห่งสัญญาค่ะสาเหตุที่พวกข้าสามารถใช้วิชานินจาได้เป็นเพราะเราพึ่งพาสมบัติหายากที่ท่านฮันโซรุ่นแรกเหลือทิ้งไว้ให้นี้สิ่งนี้จะอัญเชิญภูตออกมาเราจะทำพันธสัญญาก่อนจะฝังผลึกภูตนี้ไว้ในตัวแล้วจะสามารถใช้วิชานินจาอันทรงพลังได้ค่ะพอได้ฟังเรื่องที่เด็กสาวนินจาเล่าเช่นนั้นอาเลียนก็ทำหน้าถึงบางอ้อทันทีโดยดั้งเดิมชนเผ่าแห่งขุนเขานั้นเป็นพวกที่มีสมรรถภาพทางร่างกายที่สูงแต่แหล่งพลังเวทค่อนข้างต่ำมากแตกต่างจากเผ่าเอลทว่ากลับสามารถควบคุมเวทมนต์ภูตซึ่งแม้แต่มนุษย์ยังทำไม่ได้ซึ่งวิธีการนั้นก็มาจากผลึกภูตแห่งสัญญานั่นเองถ้าอย่างนั้นมันก็มีคุณสมบัติเหมือนกับศาสตร์เวทมนต์ภูตที่พวกข้าใช้กันนะสิว่าแต่ผลึกภูตแห่งสัญญาเนี่ยเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่ข้าไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยนะอาเรียนกล่าวในปัจจุบันเผ่าเอลคือผู้ที่รอบรู้เกี่ยวกับการผลิตอุปกรณ์เวทมนต์โดยละเอียดแต่อาเรียนกลับเพิ่งเคยเห็นอุปกรณ์เวทมนต์นั้นเป็นครั้งแรกดวงตาของเธอจึงเบิกกว้างและจ้องมองตรงมือของเด็กสาวนินจาโดยไม่ละสายตาพอดีว่ามันตกทอดกันมาแค่เฉพาะในตระกูลจินชินเท่านั้นและจำนวนก็มีอยู่น้อยมากทั้งหมดมีแค่10ชิ้นเท่านั้นจะไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอกค่ะขนาดตอนนี้แม้แต่วิธีผลิตหรือแหล่งที่มาพวกข้าเองก็ไม่รู้เพราะงั้นเจ้านี่จึงเป็นของชิ้นเดียวที่ล้ำค่าเอามากๆจิโยเมะบอกเช่นนั้นพูดแล้วจิโยเมะก็ถือผลึกภูตแห่งสัญญาแนบไว้กับอกอีกครั้งอย่างหวงแหนตอนนั้นเองจู่ๆแมลงในท้องก็ส่งเสียงร้องขึ้นมาเบาๆอาเลียนรีบเอามือกดท้องของตัวเองแล้วเช็คดูแต่กลับเห็นปงตะที่ทำตัวซึมจ๋อยใบหูสามเหลี่ยมลู่ลงมาอยู่ข้างเธอดูท่าเจ้าของแมลงในท้องที่ร้องดังลั่นจะเป็นของปงตะนั่นเองเอาเป็นว่าวันนี้เรามาเตรียมข้าวเย็นกันและตั้งแคมป์กันก่อนเถอะข้าเองก็หิวแล้วเหมือนกันพออาเลียนเอ่ยปากเช่นนั้นปงตะก็ร้องกิ่วกิ้วออกมาอาเลียนลุกขึ้นจากนั้นก็เอาพืชผลที่ก่อนหน้านี้ไปเก็บมาจากกลางเขาโชว์ให้กับจิโยเมะดูส่วนที่เท้าสงสัยจะมีปฏิกิริยากับคำว่าข้าวเย็นหูของปงตาที่เมื่อกี้เคยลู่โตก็กระเด้งขึ้นพลางส่ายหางปุกปุยพลวันเมื่อเห็นสภาพของมันแล้ว สองสาวก็ส่งสายตาให้กันแล้วแย้มยิ้มออกมาเงียบๆในวันรุ่งขึ้นอาเลียนกับจิโยเมะสองคนก็เริ่มปรึกษากันถึงความกังวลในการดูแลรักษาอาร์คตามที่ท่านดากอนลอร์ดบอกมาอีก 4-5 วันท่านอาร์คถึงจะตื่นแล้วถ้าไม่บริโภคน้ำเลยร่างกายของท่านอาร์คจะทรุดโทรมเพราะขาดน้ำหรือเปล่าคะจิโยเมะกล่าวถามเช่นนั้นเพียงประโยคสั้นๆของจิโยเมะก็ทำให้อาเลียนหันไปมองยังโครงกระดูกหนึ่งร่างที่นอนอยู่บนฐานหินในห้องครัวพลันเอียงคอครุ่นคิดทันทีจริงด้วยปกติแล้วต่อให้กินอาหารไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องดื่มน้ำไม่งั้นคงอยู่ได้ไม่นานแล้วอาร์คเนี่ยเห็นแบบนี้แต่กินสารพัดเลยอะถ้าเกิดไม่กินอาหารแล้วล่ะก็จะอดตายหรือเปล่านะอาเลียนนึกสงสัยเช่นนั้นเธอครุ่นคิดอย่างหนักถึงวิธีที่จะแก้ปัญหาในตอนนี้ซึ่งพอมาถึงครึ่งหลังความคิดนั้นกลับกลายเป็นข้อข้องใจจนเธอต้องส่งสายตากลับไปหาจิโยเมะเด็กสาวนินจาที่โดนตอบคำถามกลับด้วยคำถามก็ไม่สามารถจะหาคำตอบที่ถูกต้องชัดเจนให้กับข้อสงสัยนั้นได้เช่นกันต่างคนจึงต่างกอดอกแล้วคางงึมงำออกมาอย่างไรก็ตามหากไม่เริ่มลงมือทำให้เป็นรูปเป็นร่างคงได้แต่ย่ำอยู่กับที่ไปตลอดจิโยเมะเองคงจะคิดเช่นนั้นเธอจึงค่อยๆเอ่ยวิธีรับมือหลังจากนี้ว่าเพื่อความไม่ประมาทยังไงซะเราก็ไม่ควรปล่อยท่านอาร์คไว้แบบนี้ค่ะเอาเป็นว่าเราใช้วิธีจัดการแบบเดียวกับคนทั่วไปลองรักษาพยาบาลในระยะแรกกันดีไหมคะพอจิโยเมะบอกเช่นนั้นอาเลียนก็ตอบว่านั่นสินะเริ่มแรกเลยคงต้องให้อาร์คดื่มน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายทรุดโทรมมากไปกว่านี้ขณะแสดงออกว่าเห็นด้วยกับความคิดของจิโยเมะเช่นนั้นอาเลียนก็เหลือบมองไปทางร่างกระดูกที่ยังไม่ได้สติว่าแต่จะให้ดื่มน้ำทั้งที่ยังสลบอยู่เนี่ยนะเหรออาเลียนกล่าวถามจิโยเมะจึงบอกว่าไม่มีเหยือกน้ำด้วยคงต้องลองให้ดื่มผ่านกระติกน้ำแล้วล่ะค่ะว่าแล้วอาเลียนก็เอียงปากกระติกไปทางปากของอาร์คตามคำเสนอแนะของเด็กสาวนินจาแล้วลองเทน้ำในปริมาณที่เล็กน้อยดูแต่หยดน้ำกลับไหลเข้าไปในช่องปากบนหัวกะโหลกแล้วหกลงมาตรงด้านหลังศีรษะแทนอ้าวแบบนี้ก็ไม่ได้ดื่มนะสิอาเลียนเอียงคอสงสัยแล้วจิโยเมะก็เสนอข้อแนะนำข้อที่2งั้นใช้น้ำพุร้อนให้เขากลับมาเป็นร่างเนื้อแล้วค่อยป้อนน้ำใส่ปากเป็นยังไงคะอาเลียนจึงพูดว่าเอ๊ะจริงด้วยสิความเห็นรอบที่2ของจิโยเมะนั้นทำให้อาเลียนไปตักน้ำจากน้ำพุร้อนด้านหลังศาลเจ้ามาก่อนจะจัดการลาดน้ำลงบนศีรษะของอาร์คที่นอนหลับอยู่ให้ร่างเนื้อกลับคืนมาก่อนจากนั้นเธอก็เอียงกระติกน้ำเพื่อเทลงไปที่ปากของเขาอีกครั้งหากให้น้ำไปกองล้นอยู่ที่ปากมากเกินไป ทั้งที่ยังหมดสติอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้จมน้ำตายได้ดาร์กเอลสาวจึงเทน้ำใส่ปากของเขาอย่างระมัดระวังริมฝีปากเปียกชุ่มไปด้วยน้ำและในจังหวะที่ชายหนุ่มพเยอปากหายใจเบาๆก็ค่อยๆกลืนน้ำเข้าไปในลำคอทีละน้อยอย่างไรก็ตามสงสัยภาพที่ดำเนินไปอย่างเชื่องช้านั้นจะไม่ทันใจจิโยเมะเธอจึงเอ่ยขึ้นอีกครั้งว่าท่านอาเรียนถ้าทำแบบนั้นกว่าจะทำให้เขาดื่มน้ำในปริมาณที่จำเป็นได้หมดคงต้องใช้เวลานานมากข้าว่าใช้ปากป้อนน่าจะได้ผลเร็วกว่านะคะคำพูดของเด็กสาวทำเอาอาเลียนตกใจจนมือลื่นหลุดแล้วกระติกน้ำในมือก็ล่วงตกลงไปทำเอาน้ำที่ยังเหลือหกใส่หน้าของอาร์คที่กำลังนอนหลับอยู่เต็มๆน้ำจำนวนมากไหลทะลักเข้าปากของชายที่นอนหมดสติจากนั้นเขาก็ไอออกมาตามปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายไม่เป็นไรใช่ไหมอาร์คอาเลียนตกใจจนรีบจับศีรษะของเขานอนตะแคงเพื่อจะได้สำลอกเอาน้ำที่เหลืออยู่ในปากออกมาหลังจากสำลักอยู่ครู่หนึ่งอาร์คก็ขมวดคิ้วก่อนจะเริ่มคลางเพ้อแม้ว่าสติจะยังไม่กลับคืนมาแต่เหมือนจะเลี่ยงไม่ให้จมน้ำตายได้พอเห็นดังนั้นดาร์กเอลสาวจึงลูบอกด้วยความโล่งใจเงียบๆเดี๋ยวเถอะจิโยเมะจังและเรื่องแบบนั้นน่ะมันเร็วเกินไปนะอย่าพูดเรื่องอะไรแปลกๆออกมาสิอาเลียนเริ่มบ่นให้กับจิโยเมะเช่นนั้นปลายหูแหลมๆแดงละเลือดาร์กเอลสาวเถียงไม่ยินยอมขณะที่เจ้าตัวคนเสนอกับเอียงคอแล้วมองกลับมาด้วยดวงตาสีฟ้ากระจ่างไร้ซึ่งความขุ่นมัวถ้าท่านไม่ยอมงั้นข้าทำให้แทนเอาไหมคะจิโยเมะกล่าวถามแล้วฉับพลันใบหน้าของอาเลียนก็เปลี่ยนเป็นแดงละเลือไม่เอาเอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นจิโยเมะจังหัดให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่านี้หน่อยสิอาเลียนกล่าวแม้จะลนลานแต่อาเลียนก็ปัดตกข้อเสนอที่ให้ใช้ปากป้อนทิ้งไปทำเอาจิโยเมะเอียงคองุนงงมากขึ้นไปอีกแต่กันนั้นเด็กสาวก็ฝากฝังเรื่องของอาร์คไว้กับอาเลียนส่วนตัวเองก็บอกว่าจะลงไปในป่าเพื่อหาของกินก่อนจะจากไปด้วยความสบายใจที่สุดท้ายจิโยเมะก็ยอมตัดใจจากเงื่อนไขที่ให้ใช้ปากป้อนอาเลียจึงถอนหายใจยาวๆไหลลู่ลงอย่างหมดแรงส่วนอาร์คยังคงนอนหลับไม่ได้สติอยู่บนฐานหินในห้องครัวพอเห็นดังนั้นดาร์กเอลสาวก็ฟาดสันมือสับลงไปบนใบหน้าของเขาโดยที่แก้มยังคงหลงเหลือสีแดงจางๆโธ่เอ้ยรีบๆตื่นมาสักทีสิยะตัวเจ้าน่ะเริ่มเหม็นเหงื่อแล้วนะรู้ไหมใต้สันมือที่หญิงสาวฟาดลงไปพลางบ่นโวยวายไร้สาระเช่นนั้นอาร์คก็เบ้ปากงองุ้มพลางส่งเสียงครวญครางคล้ายกับกำลังฝันร้ายอยู่ตอนที่รู้สึกตัวอาร์คไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมตัวเองถึงมาอยู่ที่นี่ที่นั่นเป็นผืนป่าปกคลุมด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจีดวงอาทิตย์ลอยสูงคงเลยเที่ยงวันมาแล้วสายลมพัดผ่านมวลแมกไม้สีเขียวโชยมานำพาเสียงแกว่งไกวของยอดไม้แว่วมาทางตัวอาร์คที่นั่งอยู่บนโขดหินสายลมหอบเอากลิ่นของหญ้าเขียวๆผสมกับกลิ่นดินชื้นแฉะโชยแตะจมูกก่อนจะทำให้ต้นไม้ในป่ารอบด้านเสียดสี เสียงดังแล้วพัดพุ่งขึ้นไปอาร์คลุกขึ้นจากโขดหินที่นั่งอยู่ไล่มองไปทั่วทิวทัศน์อันไม่คุ้นตารอบๆอย่างลืมตัวทำไมเราถึงมานั่งอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะเขาพยายามเค้นความทรงจำก่อนหน้านี้ออกมาจากนั้นอาร์คถึงสังเกตเห็นร่างของตัวเองผ้าคลุมยาวสีดำสนิทและปกปิดมิดชิดทั้งตัวราวกับว่ามีแค่จุดนั้นที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นความมืดภายใต้แสงตะวันมือสองข้างสวมเกราะแขนที่สลักลงไปด้วยลวดลายดูแปลกลึกลับแล้วยังมีไม้คทาด้ามยาวอันใหญ่หนึ่งอันซึ่งออกแบบได้ชั่วร้ายหน้าขนลุกถือเอาไว้หากพิจารณาจากการแต่งองค์ทรงเครื่องทั้งตัวแล้วก็ดูน่าจะเป็นจอมเวทตามมาตรฐานทั่วไปขณะนึกข้องใจในสภาพของตนร่างกายของเขาก็เริ่มขยับไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจมือชูสูงขึ้นกับเปลวเพลิงสีดำก่อตัวตรงปลายไม้คทาทันทีที่เปลี่ยนลูกไฟนั้นมันก็ถูกยิงออกไปโดยไม่มีสัญญาณบอกกล่าวใดๆมันพุ่งใส่ต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆก่อนจะลุกไหม้ในพริบตาเปลวไฟสีนิลตลบม้วนขึ้นสูงอย่างรุนแรงในที่สุดต้นไม้ที่ไหม้เป็นเถ้าถ่านก็โค่นลงมาอย่างนั้นแล้วกระจายเป็นฝุ่นธุลีก่อนที่สายลมจะพัดหอบเอาเขม่าสีดำโปรยปลายไปรอบผืนป่าเพลิงสีนิลด้วยความถูกใจในพลังนั้นตนจึงชูไม้คทาอันใหญ่ในมือขึ้นอีกครั้งเรากำลังหัวเราะอยู่งั้นเหรอถึงได้ยินเสียงหัวเราะของใครสักคนถูกสูบขึ้นไปบนผืนฟ้าโปร่งไร้สิ่งบดบังและถูกกวาดหายไปด้วยเสียงลมพัดหลังสังเวยต้นไม้รอบป่าเพื่อสำแดงเปลวไฟสีดำซึ่งเป็นพลังเวทมนต์ของตนจนหนำใจแล้วสุดท้ายอาร์คก็หันหลังให้พื้นที่ตรงนั้นซึ่งกลายเป็นลานโล่งเตียนแล้วเริ่มออกเดินไปในป่าอย่างไร้จุดหมายแล้วก็จบตอนที่ 12 ของนิยายเรื่องบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกเล่มที่ 4 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย